มาละ
อีกอย่างม้าหนึ่งมันเป็นตึกดีด้วยอะตึกสวยอะ
ดาดฟ้ามาถึงก่อนนะเพราะว่ากูดิ่งมาช้า
ไม่ดาดฟ้ามันเออตัวหนึ่งนะมันวนนะมันตามล่มเพื่อนนะ
เอาเออว่ะ เราได้เราได้เราได้
มีแค่ตัวเดียวที่เห็นปะล่มเนี่ยหน้าเราเนี่ย
ปืนเลย
มันได้ปืนมันได้ปืนมันได้ปืนผมได้พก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 
มาได้เอ็ม โฟร์มาได้เอ็มโฟร์
ไหนวะพี่เดี๋ยวละ
ซ้ายเรารูกลางเนี่ย
อยู่พี่เลย
โอ้ยเหี้ยมันวิ่งไปว่ะ
หวยไม่มีปืน
สวยมีแค่นั้นแหละตัวเดียวเลยที่เหลืออยู่ข้างล่างหมดเลย
มีตัวหนึ่งกลับมามีตัวหนึ่งกลับมามีตัวหนึ่งกลับมา
นี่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 
หมายถึงว่าที่เหลืออยู่ข้างล่างหมดเลยตามได้ชุบไปหน่อย
ลงลงรถแถวแถวแถวลงลงลงรถร้อย
ตามมาชุบไปหน่อย
ให้ดูไอ้เหี้ย
เฮียแม่งวิ่งมาใส่กูก่อนเลยสัตว์
ใต้ตีนกูใต้ตีนกู
เอาไปเก็บเอ็มเคเลย ไอ้เหี้ยตัวจะเป็นบ้า
นี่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 ตรงนี้เลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลูกซอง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 
เรามันขึ้นบันไดมาแล้วเว้ย
หาปืนปั๊บ
ต้องเก็บ
พี่มียาปะ
ไม่มีเฮียเลยอะ
เอาไปไป
เอ็มมีแล้วเหรอ
ไม่ได้
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามตึกสามชั้นโอ้
เดี๋ยว แค่แค่แค่เดี๋ยวผมสอนให้เดี๋ยวสอนให้สอนแป๊บนึง
ทิศร้อยทันทิศร้อยทิศร้อยทิศร้อย มาหนึ่งมาหนึ่ง
ที่ระบับ
เออพี่พี่หลบพี่หลบอยู่พี่หลบอยู่
ชั้นล่างเหรอโอเค
เจอปะเมื่อกี้มีดาดฟ้าเลย
เจ็บพี่พี่ น่าโดนไม่สองเมตรอ่ะ
ชั้นสองอ่ะ เข้าไปห้องเออเห็นแล้วแล้วเฮ้ยขอได้ขอได้ขอได้ ตัวแนึง เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยโคตรเจ็บเลยสัตว์ ต้องโลมากเลยนะ
ลึกไปปะวะเอาข้างล่างใต้ติงดีกว่าปะ
อ๋อได้จริงเหรอปะ
หาอยู่อ่ะตะกี้มันอยู่
เฮ้ยเดิน
เคลียร์แล้วชุดชุด
ขวา
พี่พี่พี่เดินเสียบันไดดิเอ้ยผมลงแล้วทานอ่ะพี่พี่ลงอ่ะ
พี่ลงเพราะอะไรพี่โอเคห้องที่พี่ลงอ่ะ
พี่ไปเดินเล่นกับกิน
ว่าเลย
ผมอยู่ชั้นสองไปใคร ล่าสุดอยู่แถวแถวแถวห้องหน้าพวกมึงนี่แหละ
เฮ้ยพี่พี่นั่งนิ่งๆรอฟังเสียงได้เลยเว้ยนั่งนิ่งไปเลย
มันน่าได้ปืนแล้วนั่งนิ่งรอฟังเสียงเราเข้าเข้าเป้ามัน
เพราะตอนแรกพี่เห็นมันอยู่ใต้ตีนตรงนี้แหละ
กำลังปั๊มยาอยู่ ยาหมด
ในห้องกูเคลียร์นะ
พี่ยังไม่เห็นมันขึ้นบนไดเนี้ยตอนแรกอ่ะ มันอยู่ใกล้ๆบีแถวนี้แหละ
เฮ้ยมันมันฝั่งซ้ายบนเฮ้ยเจอ ด้านบนเหรอวะด้านบน
ตรงไหนวะ
ด้านบนมั้งบนหลังคา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเออหลังคาหลังคาหลังคา
เอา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 
ไปฝั่งซ้ายแล้ว
เหลือตึกมาหนึ่งอ่ะแน่ๆตัวหนึ่ง
เออ
อาจจะมาแล้วก็ได้นะเพราะมันฟาร์มสักพักแล้วอ่ะ
เหี้ยมันอยู่บนหลังคา เหี้ยมันอยู่หลังคาได้ไงวะไอ้สัส
เดินวนเนี่ยเดินวนเนี่ย
หน้าเอาศพเพื่อนไปแทนเราอ่ะ
ประเด็นนะมันมันเสื้อสีฟ้าป่ะใช่ป่ะ
เฮ้ยหน้าเรา
พี่เห็นสีดำ
พี่พี่ยังไม่ได้โหลด
ตามหมดแล้วตามหมดแล้วตามหมดแล้ว
ไปนู่นต่อเลยพี่ ถ้าเดินไปได้เดินไปก่อนเลยนะมันต้องโวยนะ
พี่ดูศพมันก่อนดีกว่าว่ะมันฟาร์มมาเยอะพี่ว่ามันน่ารวยนะเนี่ยไอตัวเนี้ย
ก็เด็กไอ้นั่นมันน่าจะรวยอยู่ละเพราะมันนานอยู่แล้ว
โอ้โห ก็ได้อยู่อ่ะแต่ก็ไม่ไม่ได้ดีอ่ะสำหรับพี่นะ ของมันค่อนข้างขั้นเฉยๆอยู่อ่ะ แต่น้ำไม่มีสักขวดนักขวดเลยอ่ะ
แล้วกัน เฮ้ย
ของดีของดี
ต้องขาวประกัน
ชาร์จชาร์จแบบชาร์จระยะประชิดแน่นอนเจอกับปืนแล้วไอ้เหี้ย
ตึกนี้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 
ระยะแนบเนื้อ
ยอมอยู่ตึกสูงสุดให้ ที่สูงที่สุดในโลกอ่ะมีเข้าอยู่
ระวังตึกพวกนี้เนี่ยตึกพวกนี้คนชอบคนชอบอยู่ไอ้เหี้ย
เนี่ยตึกกลางยังมีอยู่เลยตรงเนี้ย
ไม่มีอะไรทำเหรอวะ ปลายดิอย่างงี้
อยู่ตึกเนี้ย
ปลายจูดิ
อยู่ข้างในชั้นหนึ่งเลย ในห้องติ๊กสอง
เฮ้ยไปกินบนหัวพี่
อ่า
เว้ยเอ้ยหน้าตาว่ะกูอยู่กลางร้าน
ส่วนให้บีไม่ได้
เน็ตขึ้นมาถวยไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวสโมองให้บี พี่สโมองไปให้ตรงๆบี
ไม่โคตร
มันหัวเราไปใคร
มองอยู่ยังไม่เห็นตัว
บนหัวเสื้อขาวผมพี่กินผมยิงเจ็บเว้ย
เอ้า
อ้าว
โดนทับ
น็อก
เอา
มันเดินมังเกอร์น็อกโคตรกึ่ม
น่าเป็นตัวนี้แหละทางนั้นอ่ะผมแอบแล้วผมผม
ตัวนี้อ่ะ
save แล้วผม save มานะ
คือตัวที่ยิงอ่ะนะเว้ยน่ะ
บ้านหน้ากูมีตัวหนึ่ง
ตัวข้างบนหลังคายิงเหรอ
เออบนหลังคาตัวนั้นแหละ ตัวที่มันจะยิงพี่อ่ะเข้าเจอ
เดี๋ยวโดนซ้ำอยู่บนดาดฟ้าเนี่ย โดนซ้ำไปแล้ว
ไปละ
ไอ้เหี้ยนี่ซ้ำ
เพื่อนมันก็น็อกเลยนะ
บนตึกนี้บนตึกซ้ายและตึกขวาชั้นสามอย่างละตัว
หนึ่งอย่างนี้ตรงซอยกลางหัวอยู่มาหนึ่งเลย ลูกซองเนี่ยหัวอยู่มาหนึ่งเลย เป็นซอยกลางอ่ะตรงเนี้ย เหลือกี่ตัว
ตอบยากว่ะ
เจ้าฝีม
ไม่เต็มที่อ่ะ
ฝีมันขึ้นทั้งแผงเลยอ่ะ
อยู่ในบ้านกูชั้นหนึ่ง
บ้านพี่เลยเหรอ
ใช่ ล็อกคนหนึ่ง
กำลังไปติด ดูหลังบ้านขวาอยู่พี่กินไม่เจอ
ตัวที่เขียวนะพี่เกียน
ก็กลางน็อกอยู่ตัวเข้าบ้านไป
แต่สิบ หมดใช่ปะ
เหลือที่เขียวปะเหลือที่เขียวปะที่สิบเจ็ดนะ
สิบเจ็ดเหมือนโดนเคลียร์ไปแล้วโดน ดี บี เอส เคลียร์ไปแล้ว
มาโดนตี้หนึ่งเคลียร์ไปอ่ะ
ใช่ใช่มันมีมันมีตี้หนึ่งโดนเคลียร์แล้วหน้าเป็นไอ้เฮียตี้นี้แหละที่นันบอกแหละ
สิบเจ็ดเมื่อกี้ที่ผมเห็นล่าสุดมันโดนซ้ำนะเว้ยไอไอตัวที่ยิงนั่นอะระวังด้วย ถ้ามีก็มีแค่ตัวเดียว
อ๋อลองมันคือลองกองปะ
ถ้ามีก็คือเศษจัดๆแล้วแหละเพราะเมื่อกี้มันฆ่าหนักอยู่นะ
เออ ขออนุญาตเก็บของก่อน
ตบเต็มเลยไอ้เฮีย
มันเกาะหนึ่งเลยในเฮียชีวิตกูเนี่ย
พร้อมไปดีกว่า
เก็บออปชั่น
ใครไม่รู้ชกเข้ามาเคมเข้ามาฉกไอ้เหี้ย
ไป ready ไม่มีหน้าปืน เอส เอ็ม จี เลยวะ
แม่งแรงกว่ารถจิ๊กนะเนี่ยเพราะมันร้อยขึ้นร้อยสิบเลยอะ
รถไฟฟ้าซ้ายมือ รถ drop อย่างเยอะอะตรงเนี้ย สองสามสี่จุด drop อะ
เส้นล่างด้วยวะ เส้นล่างมียูหลินให้ให้เล่นนี่หว่าไอ้เหี้ยมันจะมีคนไปวะโอ้ยเหี้ยชน อ๋อมีสเตเดียมนี่หว่าคนหน้าลงอยู่นะสเตเดียมเนี่ย
อืมสามสิบคน ขับตามถนนไปเรื่อยน่าเจออะไรอยู่วะ
ยูหลินยิงอยู่
โอเค
ตอนหน้าบ้านนี้เลยแถวเนี้ย
ไปดับเครื่องเข้าไป
ข้างบนว่ะ
เดี๋ยวไหลขึ้นขวาบนฮะ
ไม่มีฟีดเลยนะ ยิงเล่นคิดว่าเฮ้ยไม่เล่นว่ะ
เอ้ย
เฮียก็มันยิงแป๊ะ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 เฮียตั้งนาน นี่นี่ส่วนนี้เดียวหายเลยเนี่ย
บ้านหน้าเราเลยนี่ เทปน็อกไปหนึ่งหนึ่งสโมกเกิดตรงหน้าผมพี่ประมาณเทคสองไหมครับ
มีคนมาซ้ายผม
เออนอกบ้านขวามือพี่ฮะ น็อกพี่ทำได้ไหมครับมาผม หาตัวอื่นอยู่ ผมชิดบ้านขวาล่างให้ อยู่ในบ้าน บ้านต่อไปของผม บ้านกลางอะ ในบ้านสองตัว ขึ้นชั้นสองของตัวเลยในบ้านนี้
พี่ล็อกชั้นสองไว้อยู่ บีระวังเปิดมุมมันโผล่ออกมาแล้ว
บ้านหน้าผมเช็คยังอ่ะ
ยัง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 
ยังยังในบ้านนี้แน่ๆสองตัวที่สองเดินอยู่
ของยัง drop อยู่ไม่เห็นคน
อยู่ชั้นสอง
ชั้นสองอะเห็น
แต่ว่ามันเป็นสองตี้นะเว้ย
ล่าตัวหนึ่งสองสองตัว
ชั้นล่างตัวใช่
ทั้งหมดสองตัวเลย
โอเคโอเค
ที่เน็ตชั้นบนนะ
สโมกปิดข้างนอกไว้ก่อน
ที่มีแฟลชอยู่
แฟดแล้วแฟดแล้วแฟดแฟดอยู่แฟดแล้วสองลูกน้องไฟหนึ่งนะน้องไฟหนึ่งนะ
ไฟเปิดหัวให้ไฟแล้วข่าวแน่นอน
พี่ขาวพี่เดินมั่วนะ
ขวาขวาไปเจอเจอไปเจอ
พี่ขาวอยู่พี่ขาวอยู่
เอาละ
ระเบิดมันลอยมาแล้วระเบิดมันลอยหัวพี่มาเลยอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> เหลืออีกตี้นะเหลืออีกตี้ตี้เต็มอะ
ขาวจั๊ว
ด้านนอกเหรอวะแล้วก็มีตี้แจมมาจากข้างนอกที่ใช้ เอ็ม เค อ่ะ
ไม่ที่แจมขับรถหนีไปแล้วผมสเปรย์ไปเกือบล่วงไอ้เหี้ยนั่งมาสามสี่ตัว
อ๋อ <laughs>
สเปรย์เข้าโคตรเยอะไอ้เหี้ย
เออเฮ้ยนี่หน้าปืน เอส เอ็ม จี ไอ้เหี้ยโหจบเลยเหี้ยจบเลยอย่างนี้จบเลย
ล่าสุดมันขับวนอยู่แถวๆบ้านมาร์คหนึ่งอ่ะแต่ผมกำลังจะขึ้นมาดูเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะกลับมาตกเมืองหรือเปล่าเนี่ยไม่เจอนะ
เออ
<coughs> แต่รถก่อนรถไกลจัดเลยที่ที่เจอผมนอนยิงไอ้สัตว์วิ่งออกข้างมาเลยอ่ะตัวแฟงอ่ะแฟงหลังอ่ะ
อยากไปรู้ข้างบนนี้ว่าว่ามันขนาดไหน
ก็แค่ขับรถไปอ่ะพี่ไข่ไม่เห็นยากเลย
ไอ้บ้านรูตรงกลางไง
ขับไปเลยเออนั่นแหละว่ามันเล่นได้มากน้อยแค่ไหนเพราะ
ผมว่ามันอาจจะเป็น feel เหมือนบ้านเหมือนบ้านในเหี้ยบนเนิน
ปกติ คิวซี
โอ้ย
นั่นก็ได้ไอ้เหี้ยจู่ๆคนก็ชิดจู่ๆคนก็ชิดอ่ะ
ไม่ตรงนั้นพี่นึกภาพออกอยู่ไอ้ mark สี่ว่ามันคืออะไรที่มันเดินขึ้นไปชั้นสองได้ที่บีหาทาง
รูขึ้นตรงกลางอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นไม่เจอตอนแรกๆอ่ะเออ
หมู่บ้านหน้ามีคน
มีคนเปล่าวะบ้าน mark สองแย้มปะไม่เห็นตัว
แกงรถไฟฟ้าเปล่า
เป็นไปได้ ไปเจอตัว
โอ้โหกลางวงจัดอ่ะพี่ไอ้คนโดดร่มใส่ป่ะไม่รู้นะเมื่อกี้มีร่มอ่ะ
เหี้ย
กลับมาไอ้นั่งมา
รอดรอดรอดแค่ขับไปกวานนะ
เฮ้ยร่มเข้าบ้านเหรอ
อ๋อไอ้เหี้ยที่ฟอเรสต์ก็อยู่นั้นกว่า ทางขึ้นอยู่อีกฝั่ง
เฮ้ยคอนเทนเนอร์ผมว่าเจ๋งอยู่นะเอ้ยบ้านซ้ายมีนะ
เออ น่าจะมีทุกที่ไว้ไอ้รอบตัวเราแล้วนะเฮ้ยเข่านี้วิ่งกลับ
บ้านซ้ายมันมีนะระวังด้วย
เข่านี้สองตัว เอาเรื่อง
โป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 บ้านซ้ายโป
ผมอยู่ข้างล่างผมอยู่ข้างล่างพี่ safe safe safe
ยิงก่อนเลยแต่ผมล้มสองอีกโอ้ โหยเอ้ยชุบพร้อมกัน
เออ
นอนพร้อมกันอีกโอ้ตายแล้วผมตายแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยตายแล้ว
เอ๊ะ
เลยเลย
รถไฟฟ้าทันนะพี่ไข่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามให้
อยู่ข้างๆบ้านเลยพี่
มาเลยถ้ามัน ไม่นอนพร้อมกันอ่ะ
save อยู่ใช่ป่ะ
safe พี่มันเป็นบ้านคอนเทนเนอร์พี่
ไป
โปนะเพราะว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มันแปลก มันยิงปลายหัวหมดเลยอ่ะ
smoke เยอะมาก
บ้านเนี้ยเพราะว่าตอนนี้ผมขับรถผ่านมันยิงปลายหัวปลายหัวปลายหัวเลยเว้ย พี่อ่ะหรือว่ามันยิงหัวนายหรือปะมันเดินมันเดินหันหน้าหันหลังอ่ะ แบบอารมณ์แบบเห็นโคตรเยอะอะ
ใช่
แล้วก็พี่ต้องบอกยิงเลย
มันโดนตีมันโดนตี
คนเยอะไงในจอไง
ไอ้เหี้ยหลังเขาเรา
หินนี้ เย็ดแม่มีเฮียรู้จุดด้วยสัตว์ไอ้เฮีย
เอ้ยมันขึ้นมาได้เหรอมันมาหนึ่งว่าตีมันนะผมโดนนะ
ใช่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 
อยู่บ้านนี้เลย
แล้วก็ตรงนี้คืออีกตี้หนึ่ง
ว่ามันโปอ่ะมาหนึ่งอ่ะ
สามเมตร
ตรงสโมกเยอะๆตรงนั้นเหรอพี่
ใช่ใช่แล้วก็ต้นต้นไม้นี้ตัวหนึ่งพี่
เส้นเหลืองผมขาดอยู่ สวยไอ้เหี้ยแหละพี่ต้องมาหนึ่งพี่ตัวนี้ก็ได้นะ
ตายตายตาย
สวย
ตายไปหนึ่งละ
ผมติ๋มก่อนนะเพราะว่าผมโดนโฟกัสผมโดนเส้นเหลืองโฟกัสมา
เออเอาเลย
ไอ้ดอก ได้
เจ็บตรงนี้มีสองตัว
จะตายแน่แล้วพี่ไปเก็บอ่ะ
มัน มันมีคนอยู่เจ้าไอ้ตรง
เกิด
พี่อยากรู้ว่าแถวนี้มันเล่นได้แค่ไหน
ตรงพี่กับตรงผมผมว่าเล่นได้นะ
เนี่ยตรงตรงเนี้ยเล่นได้เลยตรงที่พี่อยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ตรงผมที่ผมอยู่ด้วยเนี่ยหมายถึงว่าเราก็แยกกันได้อะ
เออ แต่แม่งเนินบังผมด้วยไอ้เหี้ย
แต่ตรงผมมีโอกาสโดนทิ่มอยู่นะ ที่ผมอยู่เนี่ย
กูแอบอยู่ในซอกหินใครยิงกูเนี่ย
ทนายไงโปไงที่นี่ไงมาหนึ่งไง
ใช่ใช่ใช่
เฮียกูนั่งอยู่ในซอกหินนะไอ้
โหกูแบบกลางจ้าดอะ กลางจ้าดอะ
กลางจ้าแต่แบบพี่ว่าได้แชมป์ยากอยู่อะ ถ้าถ้าในแข่งนะแบบเพราะไอ้ข้างนอกมันเป็นเนินแบบไอ้นี่หมดเลยอะ
เออ เพราะว่าเดี๋ยวมันเคลียร์เสร็จเดี๋ยวมันก็ฟรีไงพวกข้างนอกอะแต่ก็ติด top อะ
อืม
แต่ถ้าพี่ติด top พี่อาจจะได้แชมป์เลยก็ได้นะถ้าไม่โดนโบคา
เนี่ยจาก
ก็เนื่องจากมันจะมันมันจะเศษกันเยอะๆแล้วแบบเราแบบฉวยโอกาสไปปาระเบิดแล้วซ้ำมันได้อะไรอย่างนั้นนะเรามีโอกาสเป็นแชมป์เว้ย
หัวแตก
จากบ้านมาร์คสี่ออกมาตรงที่ลายเล่นมันเลย เนินบังหมดเลย
อุ้ยอุ้ยอยากให้กูน็อกจัดอะดูมันยิงดิเฮีย
ไอ้ตี้เฮี้ยนี่เกาะหมวกระเบิดไปเยอะแล้วติ๊กสองอะ กดจนกว่ามึงจะเลิกเล่นกับกูไอ้สัตว์
อุ้ยมันไปเปลี่ยนทนายมา เอาทนายวัดไอ้เหี้ย
เกือบ
ไอ้เหี้ยก็แสบเลยสัสมันอยากให้กูน็อกมันจะทิ่มกู
เฮ้ยข้างหลังขอบวงยังมีอยู่เลยวะ
ตรงไหนพี่
แต่กูอยู่บนเขาแล้วไง แต่มุมเหี้ย
ติ๊กสี่อะนะ
เอาดีกว่าเหี้ย
โอ้ย เห็นแม่เดินผ่านเอาจนได้ได้อยู่ตรงบันไดเช็ดร้อยเฮีย
เช็คได้ปะเนี่ย
โคตรเฮียกูบอกเลยเดินผ่านแล้วเข้าหัวไอสัตว์พ่อมึงเหอะ
เอ้าทำไมรถขับเข้าไปฟรีวะ
จากวันเต็ด รู้จักเปล่าวันเต็ด
ไอสัตว์
และกระสุนไซโค้ง
เออมันโคตรเด็กเฮียเลย
นี่ไงโดนดิเหี้ยมึงขับเข้าไปอ่ะมันรู้หมดแหละไอ้สัตว์
ไอ้เมืองที่มันสเปรย์เราตอนแรกมันไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันเอาอะไรมาสองกระบอกมาแล้วกูไอ้สัตว์ใครจะก็เล่นนะมั้งหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ยพี่ไค
เหี้ยสะดุ้งไอ้สัตว์นอนอยู่เหี้ย
ขอได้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 
เออพี่พี่วิ่งหลบได้อยู่เย็ดไม่สะดุ้งเลยสัตว์
เฮ้ยพี่ไข่มีคนมาชิดใต้บ้านผม
นี่มาผมมาผมมาผม เจ็บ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 ถอยแล้วถอยแล้วแล้วมาหนึ่งอะถอยแล้วตัวหนึ่ง
ของของของกินอะไรนะตะกี้
ผมว่ามีคนมาเนียนชิดใต้บ้านผมผมฟังอยู่
พี่เห็น
มีตัวหนึ่งไม่ใครเจ็บมากมาหนึ่ง
แถวๆนี้พี่ไข่แถวๆนี้ระวังนะ
โอเคโอเค
ออกไปยิงได้ป่ะพี่ใครไม่พี่ต้องเนินต่ำอ่ะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ผมส่งให้ผมส่งให้
กางเกงม่วงอ่ะ หน้าพี่อ่ะเนี่ยแถวนั้นเนี้ย
ข้างหลังยิงพี่อยู่อันนี้
ผมกดที่หลังให้ผมกดที่หลังให้
เจอป่ะกางเกงม่วง โดนพี่การ
ปั๊มยาแบบ
ตัวพี่หายเดี๋ยววะ
ตัวเดียวว่ะ
เออตัวเดียวอีกตัวนึงอยู่เมืองเอ้ยอีกตัวนึงวิ่งกลับไปไกลเลยอะ
นอนอยู่อ่ะนอนปั๊มยาอยู่ ไม่รอดไม่รอด
ไม่รอดใช่ปะ
ไม่รอดไม่รอดที่ดูตำแหน่งไว้
เออนิดเดียวเอง ยิงไม่เจ็บแล้วด้วยไอ้เหี้ย
สองตัว
ไม่ไหวแค่ลงมารวมไม่กินตรงนี้เล่นได้สบายมากเลยอะ
เออ
ทุบกันมันอะเอาง่ายพี่กับผมอะ
มีสามตัวฝั่งเนี้ย
เดี๋ยวกูดูมุมบ้านก่อนนะ เฮ้ยโก้อยู่โก้อยู่
ออกไปวัดเยอะก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
น่ากลัว น่ากลัวแค่ไอ้เฮียตีโปอะ
แต่กินไม่มีหมวกแค่นั้นอันตรายแค่นั้น
<laughs> เออ
อันหนึ่งยังอยู่อยู่เลยขับออกละ
ผมรอค่าเฮียตี้เขาเนี่ย มันน่าจะขับลงไหนวะเฮีย
ตัวตีโปมันก็เล่นอยู่บ้านแหละเวลากินค่ามักสี่ค่าง่ายกว่า
ใช่ใช่ เออมันมีติ๊กสองนอกวงเลยพี่ตีหนึ่งไม่ใช่ตีโปรพี่มันคือตีที่อยู่ฝั่งนู้นอะ หึ
เฮ้ยวิ่งขวา
สองตัว
เจ็บมาก มีวิ่งเข้าไปใกล้ตัวหนึ่งละประมาณแถวมาร์คสี่
อีกตัวนึงอยู่แถวๆเนี้ย
ไม่ใช่มาร์คสี่ดิเฮียแถวแถวแถวฝั่งนี้ดิเออ หน้าเนินหลังหินตรงนั้นแหละเมื่อกี้มันวิ่งเข้ามาแล้วตัวนึง แต่ไม่ชัวร์ว่าอยู่ตรงไหน
สโมกจากตรงนี้ มันไหนวะ มองยากชิบหาย
ไอ้ดอกตกมาหน้ามาเก็บไอ้ดอกหน้าผม
นู่นนู่นตรงข้ามบีเห็นยังต้นไม้เขียวขวา
เห็นแล้วเห็นแล้วใกล้ๆเลยสไนขึ้นมาโฟขึ้นมาข้างๆพี่อะ
เออ กูไม่ยุ่งกับมันนะมัน ตัวสองเม็ด อีกตัวอยู่ในนั้นนี้
หน้าผมไม่กิน
ตัวเม็ดนึง สองตัวนะฝั่งกูมีสองตัว ตรงนี้มีสองตัวบีตรงติ๊กกู อ๋อหน้ามึงกูเห็นแล้วกูยิงได้บีรอแป๊บนึงมันกำลังวิ่งกลับ ไม่ไม่ไม่ได้วะตอนนี้ยังไม่ได้วะ
น่านอนอ่ะเนี่ย
ไว้ใจเล่นให้ น้องแล้วพี่น้องน้องน้องเหลือเหลือเหลือสมองนี้เหลือสมองนี้
โอ้
โอ้โห
เลือดมัน
เฮ้ยขับรถลงไปหาได้ได้อยู่เดี๋ยวลงไป
เหลือตัวเดียวอ่ะ
เดี๋ยวผมลงไปหาบีผมลงหาบีได้อยู่ อึ๊บ
มันสโมกให้ผมนะ
ชุบได้ปะตรงมึงอะ
ไปวิ่ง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 กินกินขวามือเลยขวามือ
ชุบได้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 แต่เลยแต่เลยแต่เลยเขาแต่เลยแต่แต่เลย
ไม่เป็นไรพี่ โอ้
ชนเลย
มีสโมก
สองตัวว่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ในสโมก
ชุบอยู่นะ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 
เออ
ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบอยู่ตรงกล่องไอ้ดอกวิ่งไปตรงก้อนหินวิ่งไปตรงก้อนหินพี่กิน เออเดี๋ยวโปโปเอาโปลองโปลองโปโปวิ่งขึ้นมาหาพี่
เออเออ
ไม่รู้โปหรือเปล่าตัวนี้แต่มันยิงผมไม่โดนเลยมันยิงว่าวจัดอะ ตัวเกาะเอาเก็บตัวพีเก้าสิบอะมันโดนระเบิดผมเลย
เพราะมันให้พี่สามไปเขียน
มันยังเหลือตีฝั่งมาหนึ่งอีกเว้ยยังเหลือตีฝั่งกราฟเนี่ยดูกราฟดูกราฟ เหลือพวกนี้อยู่
โอเค
แต่ถ้าฝั่งมาหนึ่งได้เคลียร์แล้ว ไม่มีแน่นอน หัวตัวปืนอะไปเก็บใน smoke พี่กินเพราะใน smoke มีตัวเซตสามอยู่ผมใช้ระเบิดฆ่ามัน
เออ
หมวกเกาะหน้าเต็ม
ตรงศพมึงอันนี้ปะอ่า
ขวาได้ตัวขวาตัวขวาเออถ้าไม่ตัวนี้ต้องถอยอีกเอ้แต่คิดว่าตัวนี้แหละ
ขออย่าน้ำก่อนแล้วกัน ก็ <coughs> กันได้อยู่ยี่สิบ โอ้ดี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  มีปืนสโมองให้ด้วย
ขวาสอง
โอเค
ตายหนึ่งตัว
เฮ้ย
ขวาใครโดนยิงน็อกอ่ะ พี่โปเหลือแย่นตี้นี่กับไอ้เฮียตัวบีอ่ะ
เฮ้ยตะโปเนาะ
โปหมดแล้วพี่ เหลือหมู่บ้านสองตัว บ้านผมเห็นหมู่บ้านนะ
เออ
เนี่ยเออพี่จอดชิดบ้านเลยเผื่อปีนหลังคาหรือไม่เอ้ยเหยียบรถรถไฟฟ้าได้นะเนี่ยอยู่เอาเอาบังเกอร์อ่ะ เอา
ตรงไหน
ก็จอดนี่ไงระดับนี่ไงก็บ้านผมไงบ้านผมไง เนี่ยพี่จอดเออแนวเนี้ยเออแนวอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จอดได้ขนาดบ้านไปเลย เอออย่างเงี้ยเพราะว่าพี่จะเล่นแบบกับเหยียบแค่หลังคาได้ป่าวะ ไม่เห็นว่ะน่าต้องรถชิดกว่านี้ป่ะ แต่บ้านชัวร์เอาง่ายๆ เพราะว่าโปรอยู่บ้านตลอดตัวหนึ่ง เอาไปแล้ว เห็นตัวเดียวเอง จะบอกว่าไม่ตีคนเดียวเหรอวะเขาบอกนะ ระวังมีงูแถวพี่นะถ้างั้นอะ ยังเห็นแค่ตัวเดียวเอง ต่อแล้ว
แล้วรีบไป
พี่โหลดได้
เฮีย ไอสัตว์ดีนะมีแฟลชสองลูกอะดิ